สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วเนาะจ้า ก็คือมื้อนี้น้องนุ่นอยู่ที่ไอคอนสยามเด้อ มาเบิ่งนำกัน เฮาสิออกไปทางใดดี ป๊าด น้องนุ่นเพิ่งเคยเห็นต่างชาติทำแบบนี้พี่ๆ เอ้า ต่างชาติทำแบบนี้ ทำไมดี ไปนำกัน โอ้โห เอ้า ไม้กันสั่นเนาะ คือสั่นเนี่ย เป็นจั่งใดบ่ฮู้ ล่าสุดต่างชาติทำแบบนี้พี่ๆ นั่งอยู่ในประเทศไทยแบบชิลๆ เนาะจ้ะ โห เอ้า คือสั่นเนี่ย มองหันไปตรงนู้น ก็จะเห็นมุมไอคอนสยามเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ตึกกรุงเทพมหานคร ไปเบิ่งตรงนี้กัน อันนี้เขาเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดหยัง อุ้ย ไม้กันสั่นน้องนุ่นจักเป็นหยังบ่ฮู้ เป็นแนวนี้ไหม ตกใจเบิดเลยเนี่ย เบิ่งพื้นประเทศไทยก็งามงาม ต่างชาตินั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบชิลๆ จ้า บอกเลยว่าแบบชิลๆ โอ้โห โอ้โห พี่ๆ ดู ต่างชาติสนุกสนานเนาะ กับการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา โบกไม้โบกมือ โอ้โห โอ้ ต่างชาติแบบคือม่วนแฮงนะ ว่าแบบมาเที่ยวประเทศไทยอะ สนุกสนานแฮง ดีใจที่ได้มาเที่ยวประเทศไทย เบิ่ง มีทีวีพร้อมพี่ๆ มีทีวีพร้อมเด้ ในเรือ ใครเคยเห็น มีทีวีพร้อม เอา ต่างชาตินั่งดูน้ำพุแบบชิลๆแล้วทีนี้ ว้าว บ่แปลกเนาะ เป็นหยังประเทศไทยคือมีชาวต่างชาติหลายหลาย เป็นหยังคือชาวต่างชาติคือมาเที่ยวประเทศไทยหลายแท้ แม่ไผก็สงสัยเนาะ น้องนุ่นก็สงสัยคือกัน แต่มาเห็นมื้อนี้แบบ โอ้โห ไผสิบ่อยากมาประเทศ ต่างชาติยังติดใจเลยเนาะ ตอนนี้น้องนุ่นอยู่ที่ห้างไอคอนสยามแล้วจ้ะ โอ้ น้ำพุกำลังสิเปิดที่นี่ คนคือหลายแท้ บ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้เนาะ ประเทศไทยคือประเทศที่เสรีภาพเนาะจ้ะ ทำให้ชาวต่างชาติติดใจที่ได้มาเที่ยวประเทศไทย โอ้โห เบิ่งรอบๆ แล้วมาหันมาตรงนี้ เขาเจ้าก็สิเปิดน้ำพุกันแล้วเนาะ ต่างชาติลุมเบิ่งคือกัน ว้าว โอ้โห ເພິ່ນໜ້າຈະເທສເສີຍໆເນາະຈ້ະ ຫຼືເປົ່າ ເພິ່ນໜ້າຈະເທສເສີຍໆ. ຕ່າງຊາດນັ່ງລໍດູນ້ຳພຸ ຢູ່ທີ່ລິມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ຫັນມາທາງນີ້ກັນ. ຕອນນີ້ເນາະ ກໍປ່ຽນສະຖານທີ່ແລ້ວເນາະ ກໍຄື ປາດ ນັ່ງຫຼິ້ນກັນສະໄຫຼຢູ່ ຄືນັ່ງຫຼິ້ນກັນສະໄຫຼຢູ່ ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້.
先生女士啊。
ຫັນມາທາງນີ້ກັນ. ປາດ ນັ່ງ ເຮືອດິນເນີ ລ່ອງເຮືອດິນເນີແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ຕ່າງຊາດສະໜຸກສະໜານແຮງເນາະ.
ພີ່ໆຕ່າງຊາດເພິ່ນນັ່ງກັນແບບຊິວໆ ຍ້ອນວ່າພື້ນປະເທດໄທສະອາດ. ດ້ວຍຄວາມໝັ້ນໃຈເນາະວ່າພື້ນປະເທດໄທສະອາດ ເພິ່ນກໍເລີຍນັ່ງ. ນ້ອງນຸ່ນຄິດວ່ານະ ເບິ່ງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢ້ານກົວເປື້ອນເລີຍ. ເບິ່ງພື້ນປະເທດໄທ. ຍ້ອນຄວາມສະອາດເນາະຈ້າພີ່ໆ ຕ່າງຊາດເຖິງຈະກ້ານັ່ງ. ນ້ອງນຸ່ນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃສ ເຄີຍເຫັນແຕ່ຢູ່ ຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃສເນາະ ເຄີຍເຫັນຢູ່ທີ່ປະເທດໄທນີ້ແຫຼະ. ເປັນຫຍັງຕ່າງຊາດເຖິງມາທ່ຽວປະເທດໄທ ແລ້ວເປັນຫຍັງຄືມາທ່ຽວແລ້ວຕິດໃຈ? ຍ້ອນຄວາມສະອາດ ແລ້ວກໍຍ້ອນຄວາມເປັນເສລີພາບ ຍ້ອນໄດ້ວິວສວຍໆ. ປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ແບບຈະເລີນເນາະຈ້າພີ່ໆ ນ້ອງນຸ່ນຄິດວ່ານະເນາະ ບໍ່ຄິດແຫຼະ ແຕ່ວ່ານ້ອງນຸ່ນແບບທີ່ຢູ່ມາປະມານປີກວ່າ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ກໍນ້ອງນຸ່ນກໍແບບພໍຈະສຳຜັດໄດ້ວ່າ ປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ຈະເລີນ ຈະເລີນ ແລ້ວກໍຊາວຕ່າງຊາດມັກທ່ຽວຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍແຮງ. ເບິ່ງວິວແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາແບບສວຍງາມແຮງ. ນ້ອງນຸ່ນເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນຄລິບ ເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນຄລິບ ເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນເພຈ ໃນຢູທູບ ອີ່ຫຍັງວ່າເນີ້ຍ ທີ່ເຂົາກໍຈະບອກວ່າວິວແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ ອັນນີ້ບໍວິວແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ນ້ອງເພິ່ງໄດ້ເຄີຍມາເຫັນຈິງໆ ພີ່ໆ ນ້ອງນຸ່ນຢູ່ບ້ານນະ ແບບບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເລີຍວ່າວິວແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ ຄິດວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດແໝ ບໍ່ຄິດວ່າຊິຢູ່ໃນປະເທດໄທ. ເອົາຈິງໆ ອັນນີ້ຄືເລື່ອງຈິງ ນ້ອງນຸ່ນບໍ່ໄດ້ບອກໃຜເນາະ ນ້ອງນຸ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເລົ່າໃຫ້ໃຜຟັງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນ້ອງນຸ່ນກໍມາບອກໃຫ້ພີ່ໆໄດ້ຟັງກັນເນາະວ່າ ອັນນີ້ຄືເລື່ອງຈິງ. ນ້ອງນຸ່ນຄິດວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດ ທີ່ໄຫນໄດ້ ຢູ່ທີ່ປະເທດໄທນີ້ເອງ. ບາງຄົນກໍອາດຈະຕິດໃຈເນາະ ອາດຈະແບບວ່າປະເທດໄທບໍ່ຈະເລີນນູ້ນນີ້ນັ້ນ ຢາກໃຫ້ມາເຫັນກັບຕາອີ່ຫຼີ ຢາກໃຫ້ມາເຫັນກັບຕາອີ່ຫຼີ ວ່າປະເທດໄທບໍ່ຈະເລີນຈິງບໍ່. ເບິ່ງ มีขยะ มีถังขยะอยู่ทุกที่ ทุกสถานที่ แม้จะเป็นตรงนี้อะค่ะ ตรงที่คนเยอะๆ แล้วก็ตรงที่แบบมันเป็นแม่น้ำอีหยังประมาณเนี้ย ก็ยังมีถังขยะ เบิ่งคนสิหลายส่ำใด ก็ยังสะอาด พื้นที่ประเทศไทย เบิ่งเอาพี่ๆ เบิ่งเอา สิบ่ให้ชาวต่างชาติติดใจจั่งใด วิวนี้คือสวยงามแฮง โอ้ พี่ๆ ค่ะ คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม และฝากช่องเพจของน้องนุ่นแหน่เด้อ ชื่อน้องนุ่นสาวลาวเด้อจ้า เป็นจั่งใดก็ฝากให้กำลังใจน้องนุ่นแหน่เด้อ เพื่อให้น้องนุ่นมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สนับสนุนน้องนุ่นโดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้า คลิปนี้ก็สิไปแล้วเด้อ เดี๋ยวจะมาแบบทำคลิปแบบ ตอนนี้น้องนุ่นจะทำคลิปแบบสั้นๆ แล้วก็จะพยายามแบบพัฒนาตัวเองค่ะพี่ๆ คือ ใช่ น้องนุ่นกำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า ไปแล้วเด้อ สบายดี ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณประเทศไทยเด้อ สบายดี